จำใจลาจอรับสภาพเล่นละครไม่ได้แล้ว ปัจจุบัน โฉมฉาย ฉัตรวิไล ขอใช้ชีวิตบั้นปลายในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เป็นนักแสดงอาวุโสที่หลายๆคนให้ความเคารพมาอย่างเนิ่นนาน สำหรับแม่แอ๊ดโฉมฉาย ฉัตรวิไล ถึงแม้ว่าความสามารถและสปิริตในการทำงานก็ไม่เคยตกที่หลายคนชื่นชอบ ซึ่งคุณโฉมฉายคร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ห้าสิบ ปี ดังต่อไปนี้ภายหลังที่ไม่ได้มองเห็นหน้าเห็นตาในจอทีวีนานสักพักใหญ่ ในตอนนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจกับแฟนคลับว่าจะเตรียมพักการเล่นละครเอาไว้เท่านี้ ในระยะหลังๆมานี้มีบ่อยครั้งที่เธอยอมรับว่าพอแก่ขึ้นก็เริ่มจะจำบทได้ไม่ถูกต้องแม่นยำเหมือนกับแต่ก่อนแล้ว เป็นความรู้สึกที่ตนเองไม่สามารถที่จะแสดงได้เต็มที่อย่างกับเมื่อก่อน ไม่ต้องการให้คนอื่นๆผิดหวังในตัวเธอ เขารู้ตัวดีว่าอยู่ในวงการมานาน มีนักแสดงหลายรุ่นจำนวนมากต่างนับถือในตัวเธอ แต่เนื่องจากว่าเลยเลือกที่จะห่างละครไปใช้ชีวิตวัยเกษียณดีกว่า ตั้งแต่นี้ไปคุณโฉมฉายจะเริ่มให้เวลากับตนเองเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมอื่นๆ หามุมใหม่ๆที่อาจจะเปลี่ยนวิถีชีวิต ยิ่งไปกว่านี้แม่แอดเปิดเผยว่าแก่แล้วสุขภาพก็ไม่เหมือนเดิม แต่ว่าก็ไปพบแพทย์อยู่เป็นประจำ พอยิ่งแก่ก็ต้องยิ่งดูแลสุขภาพเพิ่มมากขึ้น ไม่อยากให้เป็นภาระของลูกหลาน ก็เลยจะต้องดูแลตนเองเป็นพิเศษ ส่วนมากก็เป็นเรื่องผู้สูงอายุปกติ ก็ขึ้นขึ้นลงลง ความจำก็ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน สามปีที่ผ่านมาเลยตัดสินใจไม่รับงานแสดง พักดีกว่า และตัดสินใจว่าจะออกมาจากวงการเลยจ้า